สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบ นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไปเขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องจ๋าในวันนี้นะคะก็จุดธูปปู่พญานาคนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องนะคะขอตัวเลขขอพรนะคะตรงนี้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเนี่ยก็เป็นแนวทางเหมือนกันจ้ะพี่น้องจ๋าเอาละค่ะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์นะคะพี่น้องจ๋าเนาะใครต้องการนะคะที่จะเข้ากลุ่มตัวเลขก็ทัก ไอ ดี ไลน์เหมือนกันค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นไพ่ใบแรกขึ้นนะคะ อ่าหกเหรียญหกเหรียญก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ยังคงที่จะต้องนะคะใช้เงินอยู่ยังคงที่จะต้องมีภาระในเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยถ้าขึ้นหกเหรียญพี่น้องวันอาทิตย์ก็ยังคงมีเครดิตอยู่นะคะในเรื่องของการเงินยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินอยู่และแก้ปัญหาเรื่องของการเงินได้ขึ้นดาบสวมมงกุฎก็เช่นเดียวกันนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องก็สามารถที่จะจัดการได้นะคะถ้ามีส่วนข้อบทกฎหมายเข้ามาส่วนเกี่ยวข้องกับกฎหมายพี่น้องก็จะต้องอ่านพันธะพันธสัญญาให้ดีนะคะพี่น้องคะเราไม่อย่างนั้นเราจะเสียเปรียบแต่คิดว่าน่าที่จะได้รับความยุติธรรมนะคะพี่น้องคะเนาะขึ้นไพ่พระฤาษีนะคะ The Hermit พี่น้องวันอาทิตย์ก็อย่าได้กังวลนะคะมีครูบาอาจารย์มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความช่วยเหลือนะพี่น้องวันอาทิตย์ทุกเรื่องละค่ะนะในวันพรุ่งนี้นะคะเออนะเอา เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่มีคนมอบให้เราก็ได้นะคะหรือเลขประจำตัวของเราก็ได้ค่ะ เลขหน้าไพ่เลขอะไรนะคะมีเลขหก หนึ่ง ห้าเก้าหกหนึ่งห้าเก้าค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะดูว่านะคะมีการเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะหรือมีแปลนที่จะเดินทางไกลแล้วก็เป็นโอเป็นห่วงนะคะแล้วก็กลุ้มแล้วก็เครียดพอสมควรนะคะนี่ส่วนในเรื่องของการงานนั้นยังคงดีอยู่ในวันพรุ่งนี้ยังคงมีไฟมีพลังอยู่นะคะแล้วก็มีลางสังหรณ์แม่นๆนะคะเซนส์พิเศษแรงสติปัญญานะคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งคือพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักค่ะนะคะเรื่องการงานนะคะโดดเด่นจริงๆนะคะมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานและมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในกรณีที่เป็นพนักงานนะคะพี่น้องคะเลื่อนเป็นสเต็ปนั่นคือเรื่องของการงานค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจาก เซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขแปดนะคะหนึ่งสองแปด แปดหนึ่งสองแปดค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันติดดาบเรื่องอะไรคะพี่น้องคะนะคะไพ่ตัวตนขึ้นแปดดาบพี่น้องเอ่อเจ็ดดาบนะคะพี่น้องวันอังคารบางท่านมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะมีอะไรที่เก็บเอาไว้คนเดียวแล้วดูว่าจะรับภาระหนักนะคะพี่น้องคะอย่างที่เคยบอกนะไพ่ตัวนี้ถ้าไม่ไหวก็ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือกันนี่อย่างนี้นะคะเราจะหนักอยู่คนเดียวดูว่ามันจะไม่โอเคนะคะแล้วก็มีการรีรอรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะถ้ารอเรื่องงานในวันพรุ่งนี้ก็จะมีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะนี่อย่างนี้เลยนะเห็นไหมคะราชินีไม้เท้านะและบางท่านก็อาจจะเซ็งเบื่อนะคะเรื่องเดิมๆนะคะเบื่อเรื่องเดิมๆเบื่อบริวารอย่างนี้พี่น้องวันอังคารคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะพี่น้องนะยังไงแล้วเราก็ต้องอยู่กับบริวารอยู่ดีแหละนะคะเออเราจะอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะนี่อย่างนี้เลยนะฉะนั้นแล้วเราต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะนะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ค่ะ ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะสุขภาพข้อเข่านะคะแล้วก็ ปวดนะคะต้นคอประมาณนี้นี่อย่างนี้นะระมัดระวังเอ็นข้อกระดูกค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข เอ่อเจ็ดเก้าสี่สี่เจ็ดเก้าสี่สี่ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันใดไม่มีจบเริ่มต้นใหม่นะคะหมดเคราะห์นั่นเองนะคะสำหรับสิบดาบนะคะและก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเช่นว่า หยุดงานเลิกงานโทษนะคะหยุดงานเก่านะคะแล้วก็ได้เริ่มงานใหม่เลยทันทีในวันพรุ่งนี้นะเห็นไหมคะนะพบทางออกทางสว่างจริงๆนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับพี่น้องวัน พุธกลางวันนะคะก็ถือว่าเด่นนะคะพี่น้องคะและก็ขึ้นสิบดาบและมีนะคะสี่ดาบพ่วงมาด้วยให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของสุขภาพค่ะนะคะสุขภาพดูว่าจะไม่ไม่โอเคเลยนะคะให้พักผ่อนพักร่างบ้างนะคะพี่น้องคะปวดกระดูกปวดเนื้อปวดตัวประมาณนั้นให้ระมัดระวังนะคะอ่าของแหลมทิ่มแทงอุบัติเหตุนะคะพี่น้องคะระมัดระวังเป็นอย่างดีแต่ขึ้นไพ่เดอะซันนะคิดว่าไม่น่าที่จะหนักหนาสากันแต่เราก็อย่าประมาทนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งศูนย์แล้วก็เก้าสี่ หนึ่งศูนย์เก้าสี่ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนนะคะได้เงินนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินนะคะพี่น้องจ๋าเนาะมรดกประมาณนี้อ่าส่วนพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ระมัดระวังสุขภาพเหมือนกันนะคะอ่าขึ้นเดทนั้นก็คือหมายถึงว่าโรคกระเพาะก็ได้โรคลำไส้อักเสบก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะและก็ในลักษณะของภูมิแพ้ก็ได้นะคะยังไงแล้วนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็สามารถจัดการได้นะคะโดยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะคิดการอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ลงมือทำนะก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนั่นเองค่ะส่วน ส่วนบริวารครอบครัวยังคงที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีนะคะ พี่น้องค่ะนะดูว่าจะรักษามัคคีแล้วก็อบอุ่นขึ้นเนาะในส่วนครอบครัวของพี่น้องนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะ เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไร มีเลขหนึ่งศูนย์สาม หนึ่ง หนึ่งศูนย์สามหนึ่งค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอ่าขึ้นในเรื่องของเอ่อกิจการการงานนะคะ ธุรกิจนะคะ กิจการการงานธุรกิจขึ้นในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ ขึ้นในเรื่องของนะคะกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นั้นดูว่าจะยุ่งงานมากเลย ขัดแข้งขัดขากันนะคะ ขัดแย้งกันในบริวารในที่ทำงานหน่อยนึงนะคะ พี่น้องค่ะนะไพ่เขาบอกว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้ให้พี่น้องวันพฤหัสบดีนะใช้ความรักความเมตตาไหนไหมคะหกถ้วยเนี่ยนะคะ ให้มองลูกน้องเหมือนลูกตัวเองเอาว่าอย่างนั้นนะคะอืมให้ใช้ความรักความเมตตาเป็นหลักนะคะ ทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นไพ่ราชินีถ้วยอีกแล้วก็คือเราจะต้องเป็นผู้ให้มากกว่าที่จะเป็นผู้รับนะคะ พี่น้องวันวันพฤหัสบดีนะคะ เออ นี่เห็นไหมคะ อืม ยังไงแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ใจดีใจดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ คิดว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรค่ะ ในวันพรุ่งนี้ เอาละค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากนะคะ เลขที่มีคนส่งข่าวก็ได้ค่ะ พี่น้องค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขสามห้าแล้วก็หกสี่ค่ะ สามห้าหกสี่ค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์ขึ้นไพ่สองไม้เท้านะก็ยังดีเด่นในเรื่องของธุรกิจการงานเหมือนกัน ลูกค้าสั่งออเดอร์รัวๆมานะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ อย่าเป็นเด็กดื้อมันเด็กๆนะคะอย่าอารมณ์ร้อนนี่นะคะ อาจจะเดินทางทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยอัศวินไม้เท้านะคะ และก็ยังคงกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินยังฝืดอยู่มีความรู้สึกว่าฝืดเงินนะคะ และก็เงินยังไม่เหลือเก็บ หรือจะต้องใช้เงินด่วนๆประมาณนี้ แต่ยังไงแล้วก็มีเม็ดเงินเข้ามานะคะ พี่น้องวันศุกร์นะ อย่าได้กังวลค่ะ เอาละค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากมีคนส่งข่าวก็ได้ มาจากออนไลน์ก็ได้นะ เลขหน้าไพ่คุณป้าหมอก็ได้เนาะ พี่น้องวันศุกร์นะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรนะคะ มีเลขสองหนึ่งนะคะ แล้วก็สี่ห้า สองหนึ่งสี่ห้าค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์ พี่น้องวันเสาร์นั้นนะคะ โปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งเจ็ดถ้วยเลยนะคะ ก็บอกแล้วว่าให้คิดและลงมือทำทีละเรื่องก่อนนะคะ และรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ อืม หรือเดินทาง ทำอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จนะคะค่อนข้างที่จะลงตัวอุดมสมบูรณ์โชคดีในเรื่องของอาหารการกินบริวารก็โอเคค่ะในวันพรุ่งนี้อ่าบางท่านก็อาจจะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนี่เนี่ยนะคะหรือได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆคือพี่น้องวันเสาร์นะคะก็ถือว่าไพ่ดีทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องขานะในวันพรุ่งนี้อ่าเลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข เจ็ดหกนะคะแล้วก็หนึ่งสอง เจ็ดหกหนึ่งสองค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะนะคะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะและก็ในวันนี้เลขปู่พญานาคให้เลขชัดเจนเลยค่ะพี่น้องค่ะนะเอาดูเอาเองนะคะชัดเจนเลยนะคะพี่น้องค่ะชัดเจนมากเลยนะคะเอาดูเอาเองนะคะเอาละมาแล้วนะคะเลขปู่พญานาคนะคะนี่ค่อนข้างที่จะชัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ